เฮ้ยมันตายหนึ่ง ไม่มียาไม่มียา
วิ่งออกมาข้างนอกตัวนึงนะ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
First class seat on my lap, girl. Riding comfortable.
บ้าน
What that girl them need. New York to Haiti.
ก็ตับ
Stamps on my passport. You make it hard to
หน้าผม
หน้าผมเหรอ
เออในตึกเลยเนี่ยชั้นสอง น้อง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 
หวาน
โดดมาแล้ว
เจอแล้ว น็อกแล้ว
ห้องซ้อมโดนยิงตายแล้ว อ๋อคืออยู่ที่โน่น นี่ผมเดี๋ยวผมไปช่วย โอ้
อีตัวนี้ที่เดิม
นี่ไง
เอาได้ไหม น้อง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 กลางน้องกลางน้อง นี่
เก่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อุ้ยเรียบร้อยเปล่า
อืมช็อตนี้แบบเด็ดจัด แต่แม่งน่าน็อกจัดเลย
แพงกำแพงกำแพงกำแพง
แป้งแต่เล่นไม่ได้แล้ว
ใช่
ห้องน้ำมี
แม่งต้องหนี
ไปไหนไอ้เหี้ย
นี่
เอาน้องหัว
เอ้าฟาวอะไรอ่ะ
พี่ไหลซ้ายนะ
ทางเขา
โมเดลมันก็แข็งเหมือนกัน
โฟเดนดีนะ
ซ้ายพี่ไหลไม่ได้ละ
แบบนี้โฟเดนไม่มีบทต้องเอากุโดกันมา
แป๊บนึงนะต้นไม้ไหน แป๊บนึง
เฮ้ยในบ้าน นั่นหนึ่ง ครับ
ปักไม่ตายอยู่ข้างล่าง เอาไม่ได้น็อก กองฟาง
บ้านเหรอบ้านน็อกน็อกแล้ว อยู่ร่องอยู่ร่องระหว่างบ้าน
ระวังระวัง
เจ็บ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 
ไหน จะซัด
อยู่ซ้ายตัวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ตัวนึงต้นไม้ตัวนึงชุบไป น้องอีกหนึ่ง เจ็บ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  หมด ตาย
หน้าผม
สวยพี่โอ๊ค
ต้นไม้เลยหน้าผม
ผมรอผมรอ
หลังต้นไม้
เออหลังต้นไม้
ต้นไม้
โอ้
ได้เลย ซ้ายซ้ายต้นไม้ต้นที่สอง
สวย สวยเฮียก็มาดิ
คิวอ่ะพี่เน่งกี่คิว